สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือ background นะฮะ ตอนนี้ผมพาตัวเองมาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับมาพักผ่อนช่วงสุดสัปดาห์ที่ไม่มีบอลเตะนะฮะแต่ก็ยังคงทำหน้าที่ใน Eka Channel เหมือนเดิมครับมาบอกข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ซึ่งแน่นอนครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วเนี่ย มันก็มีข่าวที่ไม่สู้ดีเลยของทางลิเวอร์พูลครับที่ได้รับข่าวร้ายว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์ เขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับจากที่ไปร่วมงานแต่งงานของน้องชาย แล้วมันมีภาพออกมามีคลิปออกมานะครับโอ้โหก็ไม่แปลกใจที่โมซาลาห์เขาติดเชื้อในครั้งนี้เพราะว่าไม่มีการเว้นระยะไม่มีมาตรการการป้องกันต่างๆใดๆไม่มีการสวมหน้ากากอนามัย ไม่มีใดทั้งสิ้นแต่ก็เข้าใจครับ งานแต่งงานน้องชายทั้งทีมันก็ต้องปาร์ตี้สุดเหวี่ยงแต่ มันก็ควรจะต้องคำนึงถึง ผลเสียที่จะตามมาถ้าหากว่าตัวเองไปติดเชื้อเพราะว่าอย่าลืมตอนนี้คือ โควิด สิบเก้า ยังไม่จางหายไปไหนยังคงอยู่กับพวกเราเหมือนเดิมครับทีนี้สิ่งที่ต้องทำเนี่ยของนักฟุตบอลก็คือว่าทำอะไรก็ได้ครับให้มันห่างจากเชื้อโควิด สิบเก้า อะไรแบบนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ของโมซาลาห์ส่งผลกระทบ ต่อลิเวอร์พูลมากน้อยเพียงใดนะครับแล้วก็มีเรื่องของเดวิดอลาบาด้วยนะครับตอนนี้ก็มีข่าวแน่นอนฮะว่าเสือใต้ ไม่ คุยเรื่องของสัญญาใหม่แล้ว เดวิดอลาบาก็รอรอว่าจะย้ายออกจากทีมไปไม่ช้าก็เร็วจะเดือนมกราคมหรือว่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันในสองประเด็นนี้นะครับฝากกันด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับใครที่ไม่เคยกด sub กดติดตามช่องทาง Eka Channel ยังไงก็รบกวนกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ซีซั่นนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลเจอกับปัญหารายล้อมรอบด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในสนามเรื่องของนอกสนาม ประเดประดังถาโถมเข้ามาจนโอ้โหเจนคล็อปเนี่ยน่าจะเป็นกุนซือที่ปวดหัวที่สุดละนับตั้งแต่ซีซั่นนี้เริ่มต้นขึ้นเชื่อหรือไม่ครับว่า ลิเวอร์พูลจะต้องมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามาโดยตลอดอย่างเช่นย้อนกลับไปอลิสซงเบเกอร์เจ็บ แล้วต้องใช้อาเดรียนลงเฝ้าเสาแทนปัจจุบันนี้อลิสซงเบเกอร์หายเจ็บกลับมาแล้วเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก่อนหน้านี้เองครับเขาเจ็บจากเกมที่เจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ็บเองแล้วก็ฟันธงละว่าต้องพักหนึ่งเดือนเฟอร์กิลฟันไดค์ก่อนหน้านั้น เจ็บจากเกมเอเวอร์ตันโดนจอร์แดนพิกฟอร์ดเข้าประทะอย่างหนักหน่วง เขาก็ต้องปิดเทอมยาว โจโกเมสในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเข้าแคมป์ซ้อมทีมชาติอยู่ในระหว่างการซ้อม เตะบอลไปให้เพื่อนแล้วก็วิ่งตาม เจ็บอีกครับเจ็บแบบโชคร้ายและยังไม่ทราบระยะที่ชัดเจนว่าจะต้องพักเท่าไหร่ แต่คาดการณ์นะครับก็คือการที่จะ กว่าจะกลับมาเนี่ยกลางปีหน้าแล้วก็อาจจะหมดสิทธิ์ ในการที่จะเตะฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ กับทีมชาติอังกฤษด้วยโจมาติปครับนี่ไม่เจ็บก็เหมือนเจ็บฮะเพราะว่าเจ็บออดๆแอดๆตลอด สลับสับเปลี่ยนระหว่างสนามซ้อมกับโรงพยาบาลตลอดครับก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะเจ็บอีก เพราะว่าที่ผ่านมาเขาเจ็บหลายส่วนมากกล้ามเนื้อต้นขา อะไรต่างๆนานาอือประมาณ เจ็ดแปด จุดเลยฮะในตัวของโจมาติปเนี่ยคอสตาซิมิกาสครับก่อนหน้านั้นหายหน้าหายตาไป ทุกคนคงทราบดีนะครับติดเชื้อโควิด สิบเก้า ปัจจุบันนี้หายแล้วนะครับรอฟื้นสภาพฟื้นความสมบูรณ์เพื่อที่จะช่วยลิเวอร์พูลได้อีกครั้งหนึ่งเจเดเดอร์สันครับซีซั่นนี้เขาเคยเจ็บครับเจ็บช่วงต้นซีซั่นตอนที่เจอกับเชลซีแต่ปัจจุบันสมบูรณ์หายเจ็บกลับมาแล้วหรือฟาบินโยนี่ก็เจ็บเช่นกันเจ็บจากเกมที่เจอกับมิเชลลันครับแล้วก็ต้องพักไประยะหนึ่งเลยหนึ่งเดือนแล้วก็อีกสองสัปดาห์จะกลับมาลงสนามก็ไม่รู้ว่าจะฟิตทันวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่เจอกับเลสเตอร์หรือเปล่าเตียโกกันตาร่าครับรายนี้ก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เหมือนกันแล้วก็มีการบาดเจ็บก่อนหน้านั้น ทีนี้ต้องรอเรียกความฟิตว่าจะพร้อมให้กับ ลิเวอร์พูลเมื่อไหร่ฮะนาบีเกต้าไม่ได้เจ็บแต่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับปัจจุบันปลอดเชื้อและ รอฟื้นสภาพร่างกายของตัวเองอเล็กซ์ ออเลเชเบเลนนี่ก็เจ็บเรื้อรังครับคล้ายๆกับทางโจมาติปเลย เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกแบบนี้ตลอดปัจจุบันก็รอเรียกความฟิต ซาดิโอมาเน่ครับโอ้โหนี่ก็ติดโควิด สิบเก้า เหมือนกันฮะมาเน่ปัจจุบันนี้ปลอดเชื้อแล้วนะครับแล้วก็รายล่าสุด โมซาลา ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังต้องกักตัวอีก สิบสี่ วันก็ไม่รู้ว่าจะฟื้นสภาพร่างกายของตัวเองได้ดีมากน้อยเพียงใดนี่คือ บรรดาลิสต์รายชื่อที่มีทั้งสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์มีอาการบาดเจ็บยาว พักหนึ่งเดือนพักสี่วีคติดเชื้อโควิด ยังกลับมาไม่ได้คือสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนแบบนี้ทำให้ เจนคล็อปต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเกมต่อเกมโดยตลอดเราจึงไม่ได้เห็น ทีมที่สมบูรณ์ที่สุดของ ลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ ทีมที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วมันเป็นหน้าตาที่คล็อปเนี่ยอยากจะเห็นมากที่สุด มันเกิดขึ้นในเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์มีฟานไดค์มีโกเมสมีเตียโก้ มีเฮนเดอร์สันข้างหน้ากันมี เอส เอ็ม เอฟ นี่คือขุมกำลังที่สมบูรณ์ที่สุดแต่หลังจากนั้นก็ทยอยกันเจ็บ หายหน้าหายตาไปล่าสุดโมซาลาห์ก็ติดเชื้ออีกแน่นอนครับ การติดเชื้อครั้งล่าสุดของโมซาลาห์เปรียบเสมือนการโดนหมัดน็อก หมัดน็อกที่บอกว่าโอ้โหเล่นเอาคล็อปนี่หลับกลางเวทีได้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นผลกระทบที่ร้ายแรงมากนะครับคือ ไอตอนที่เข้าแคมป์ทีมชาติเนี่ยสิ่งหนึ่งที่แฟนๆเขาภาวนาว่าอยากให้เกิดขึ้น อยากให้เกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการบาดเจ็บเหมือนโจโกเมสเนี่ยขอเถอะ อย่าให้มีอะไรแบบนี้เลยเพราะว่ามันโชคร้ายเกินไปแต่นี่อะไรโมซาลาห์ไม่ได้เข้าปะทะกับใครแต่ไปอยู่ในสถานที่ที่สุ่มเสี่ยง แล้วก็ไปเอาเชื้อมาติดตัวเองแน่นอนครับ สิ่งหนึ่งที่ เดอะคล็อปเจอร์เกนคล็อปทุกคนที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลเนี่ยคงต้องคิดอยู่ในหัวสมองแน่ว่ามันจะอะไรนักหนากับชีวิตวะทำไมซีซั่นนี้ ถึงมีแต่ปัญหารายล้อมรอบด้านเหลือเกินไม่ได้เหมือนกับปีที่แล้วเลยที่โอ้โหเล่นแล้วก็เข้าเบรกต่อเนื่องชนะอย่างต่อเนื่อง กว่าจะแพ้นี่ต้องรอจนถึงนัดที่สิบแปด ของฤดูกาลครับแล้วเป็นการแพ้แบบดื้อๆแบบไร้เหตุผลเลยไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นกับทางวอตฟอร์ดแบบนั้นน่ะแต่ว่าซีซั่นนี้คือตั้งแต่เกมแรก เรื่อยมานัดสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมันมีปัญหาที่คล็อปต้องแก้ไขตลอด คือก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลน่าจะเป็นทีมที่ สารพันปัญหาเรื่องของทั้งในและก็นอกสนาม ไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า มากกว่าหลายๆทีม และนาทีนี้โปรแกรมทีมชาติมันยังไม่จบสิ้นลง นี่เพียงแค่ผ่านไปแล้วเกมแรกเท่านั้นยังมีอีกเกมสองเกม บราชาติต่างๆแล้วก็อย่าลืมนะครับว่ามันก็มีข่าวหลุดออกมาที่มันไม่ค่อยสู้ดีเหมือนกันอย่างเช่นในแคมป์ทีมชาติบราซิลนักเตะที่ชื่อว่ากราเบียลเมนีโนคนนี้ก็ติดเชื้อโควิดก็อยู่ในแคมป์ทีมชาติบราซิลเหมือนกัน แล้วนักเตะลิเวอร์พูลที่ติดทีมชาติบราซิลชุดนี้ ก็คืออลิซงเบเกอร์คือโรเบโตฟีมิโนซึ่งแน่นอนครับมันก็เป็นอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงโอเคต่อให้ว่าล่าสุดทาง This is Anfield สื่อเจ้าหนึ่งครับรายงานว่าผลการตรวจล่าสุดออกมาเป็นลบอันนี้คือโล่งใจไปเปราะหนึ่งแต่มันยัง ปลอดภัยไม่ได้เลยตราบใดที่นักเตะเนี่ยต้องไปเข้าแคมป์ทีมชาติ แล้วนักเตะทีมชาติก็มาจากหลายแหล่งหลายที่ มันไม่ได้เหมือนกับที่ลิเวอร์พูลก็จะมีมาตรการการตรวจเข้ม ในเรื่องของโควิดอย่างเข้มงวดแต่มันไม่ได้เหมือนกับที่แคมป์ทีมชาติที่เราไม่รู้อะไรเลยครับนี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่แฟนเดอะคอปค่อนข้างกังวล และก็ไม่ใช่เชื้อแค่โควิดอย่างเดียวตราบใดที่ยังไม่สิ้นสุดในเรื่องของโปรแกรมทีมชาติในเกม FIFA Day มีบางชาติที่มีเกมสำคัญแล้วเป็นเกมระดับแบบชี้เป็นชี้ตายแบบต้องไม่ออมแรงอ่ะ ต้องไม่ออมมือใส่เต็มที่มันก็สุ่มเสี่ยงต่อการที่มีผู้เล่นบาดเจ็บ อย่างที่เรารู้กันฮะ เคสของโมซาลาห์คือรายล่าสุดครับก่อนหน้านี้ก็ไม่มีฟันไดไม่มีเตียโก้ไม่มีฟาบินโยโจโกเมสเจ็บไปเทรนต์เจ็บไปมันคือบททดสอบอันหนักอึ้งมากๆของเจนคล็อป เป็นชั่วโมงที่เราต้องยอมรับเลยนะครับว่าคล็อปเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในการที่จะต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าตลอดแม้ว่าจะมีข่าวดีนะครับหลังจากพักเบรกทีมชาติครั้งนี้ เตียโก้กันตาร่าฟาบินโยน่าจะกลับมาพร้อมช่วยทีมได้แล้วแต่ การขาดโมซาลาห์การขาดเทรนต์ ก่อนหน้านี้ขาดเฟอร์กิล ฟานไดค์ มันก็ส่งผลกระทบต่อทีมแบบเต็มๆเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่คล็อปต้องทำนะครับก็คือการรวบรวมจิตใจ ให้กลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิม คือโอเค อะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ช่างมัน แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าตรงหน้าที่เหลืออยู่ว่ามีใครเล่นได้ มีใครพร้อม มีใครที่จะฝ่าฟันร่วมไปกับทีม และถ้ามองโลกในแง่ดี แม้ว่าจะมีปัญหารุมเร้าขนาดนี้ แต่ตารางในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลยังอยู่อันดับสามตามหลังจ่าฝูงเพียงแค่คะแนนเดียว และถ้าหากผ่านพ้นในช่วงวิกฤตแบบนี้ประคับประคองตัวเอง นะครับไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีสภาพทีมที่สมบูรณ์พร้อมกว่าเดิมเนี่ยมันก็น่าจะดีที่สุดแล้วครับในนาทีนี้ครับดังนั้นผมเชื่อว่าแฟนเดอะคล็อปตอนนี้ ไม่ต้องไปอดครวญมากครับคือต้องให้กำลังใจ เจอร์เกนคล็อปทีมงานนักเตะชุดนี้ที่เหลืออยู่ที่ร่างกายสมบูรณ์ตอนนี้ ให้ฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามตรงนี้ไปให้ได้ และคุณลองคิดดูนะครับเมื่ออุปสรรคมันหนักหนาแบบนี้แล้วสมมุติว่า ท้ายที่สุดลิเวอร์พูลสามารถประสบความสำเร็จ นะครับแบบเป็นถ้วยใหญ่อย่างเช่นในพรีเมียร์ลีก หรือเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกอะไรก็ได้ แล้วถ้าสามารถคว้าแชมป์ได้ บอกเลยนะครับว่ามันจะเป็นแชมป์ที่ สะใจกว่าทุกครั้งที่เคยได้เลยนะครับอ่ะนั่นคือประเด็นแรกครับที่ โมซาลาห์ติดโควิดมันส่งผลกระทบจริงๆนะครับทีนี้ประเด็นที่สองครับเรื่องราวของเดวิดอาลาบา มันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆครับดาวิดอาราบานะครับกำลังจะย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกหลังจากการเจรจาทั้งสองฝ่าย ฝ่ายอาราบาและฝ่ายบาเยิร์นมีความเขาเรียกว่ารอยร้าวระหว่างกัน คุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันไม่ลงตัว คือเรื่องเรื่องครับอาราบากับบาเยิร์นเนี่ย เหลือสัญญาผูกมัดกันจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ซึ่งแน่นอนครับทางยักษ์ใหญ่อย่างเสือใต้ก็เล็งเห็นแล้วนะครับว่าเดวิดอาราบาคือตัวเทพ ตัวท็อปของทีมก็พยายามที่จะรั้งตัวสุดกำลังครับ พยายามที่จะยื่นข้อเสนอเข้าไปให้กับตัวนักเตะทีมชาติออสเตรีย แต่ดูเหมือนว่าข้อเสนอนั้นมันไม่สามารถผูกมัดใจของเดวิดอาราบาได้พอคุยไปคุยมาไม่รู้เรื่องเบื้องบนของเสือใต้ก็เลยยุติการเจรจาเลยครับล้มโต๊ะทันทีแต่ปัญหารอยร้าวระหว่างสองฝ่ายนี้ก็คือว่า บาเยิร์น ไม่ได้คุยกับทางอาราบาแบบเป็นการส่วนตัว บอกว่าเฮ้ยเราคงจะไม่คุยแล้วนะ เรื่องของสัญญาที่จะให้นายเนี่ยคงจะต้องยุติการเจรจาครั้งนี้นะเพียงเพียงแค่นี้ อะไรก็ว่ากันไปแต่สิ่งหนึ่งที่เสือใต้แสดงออกเป็นเหมือนกับว่าไม่ได้ให้ความเคารพในตัวของอาราบาสักเท่าไหร่ครับเนื่องจากว่าเสือใต้ดันไปเปิดเผยข้อมูลต่างๆผ่านทางบรรดาสื่อเยอรมันครับเรียกได้ว่ามองข้ามหัวอาราบาไปแล้วนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้แนวรับ ชาวออสเตรียอย่างอาราบาเนี่ยฉุนหนักมากเมื่อได้ทราบว่าเอ้ย เอ้าล้มโต๊ะแล้วเหรอผ่านทางสื่อ ไม่ได้ผ่านทางปากของพวกเบื้องบนของทางเสือใต้ซึ่งมันทำให้นาทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างอาราบากับเสือใต้ มันเกิดรอยร้าวเกิดขึ้น แต่อลาบายังคงลงเล่นนะฮะยังคงแสดงความเป็นมืออาชีพไม่ได้มีความงอแงฮันซี่ฟลิกเองก็ยังคงเลือกอลาบาเป็นหนึ่งใน key man สำคัญในแนวรับ เพียงแต่ว่าการพูดคุยหลังจากนี้ระหว่างทางอลาบาแล้วก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่ของบาเยิร์นก็คงจะไม่มีละ อลาบาก็รอจนกระทั่งย้ายฟรีในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งแน่นอนครับการแสดงออกของเสือใต้ก็ไม่มีปัญหายักไหล่ไม่แคร์จะย้ายก็ย้ายไปไม่ว่าอะไรหรือจะมีทีมไหนจะเข้ามาซื้อตัวอลาบาในช่วงกลางคันเดือนมกราคมนี้ก็เชิญ ขอให้มันเป็นข้อเสนอที่พึงพอใจเราก็พร้อมปล่อย และไม่ใช่เคสแค่อลาบาเท่านั้นเจโรมโบเต็งครับกองหลังตัวเก่าก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ไม่ได้รับการขยายสัญญาจากทางบาเยิร์นครับแล้วก็กำลังจะย้ายฟรีเป็นแบบอลาบาเลย อลาบาบัวเต็งเป็นสองใน key man คนสำคัญนะครับที่คว้าแชมป์ทริปเปิลแชมป์เมื่อเจ็ดปีที่แล้วปี สองพันสิบสาม ในยุคที่จุ๊บไฮเกสคุมทีมอยู่ เขาคือสองในห้านักเตะที่ยังคงยืนหยัดอยู่ทุกวันนี้มีอลาบามีบัวเต็งมีมานูเอลนอยเออร์มีโทมัสมุลเลอร์มีคาบีมาติเนสนี่คือห้าขุนพลสำคัญเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ทุกคนคงทราบดีนะครับว่าความสัมพันธ์ของอลาบากับเสือใต้มีมากน้อยเพียงใดแต่เมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้มันเลยเปิดช่องทางให้กับทีมต่างๆที่สนใจในตัวอลาบาครับ ว่าเฮ้ย แบบเนี้ย คงไม่รอแล้วล่ะในช่วงซัมเมอร์เดี๋ยวเอาเลยแล้วกันในเดือนมกราคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าทีมไหน มีปัญหาในเรื่องของแนวรับอลาบาคือตัวคำตอบตัวนั้นเลยครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดเขาคือแข้งระดับโลกเขาคือแข้งระดับท็อปเขาเป็นนักเตะที่เล่นได้หลากหลาย เล่นได้ดีทั้งตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟและตำแหน่งแบ็กซ้ายยังมี option เหลือเล่นขยับมาเป็นกองกลางตัวรับก็ทำได้ซึ่งเสือใต้เองก็พร้อมปล่อยอยู่แล้วมันเป็นนโยบายของพวกเขาว่านักเตะคนไหนที่คุยสัญญาและไม่รู้เรื่อง พวกเขาก็ พร้อมที่จะ fade ทันทีครับพร้อมที่จะไม่เอาเลยเพราะบาเยิร์นอยู่เหนือนักเตะพวกเขาเป็นองค์กรใหญ่มีความชัดเจนมีความเด็ดขาดเป็นสิ่งที่ทำให้เสือใต้เดินก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องพวกเขามองผลประโยชน์ในสนามเป็นหลักแม้ว่าอลาบาจะเป็นขวัญใจแฟนบอลเสือใต้ก็ตามทีแม้ว่าจะรับใช้อย่างซื่อสัตย์มาอย่างยาวนานแต่เมื่อมันคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็จะต้องจากลากันไปทีนี้ รอลุ้นกันครับว่าอลาบาจะไปเสร็จใคร ทีมไหนต้องการอลาบามากที่สุดแน่นอนครับ ถ้าแฟนเดอะคอปได้ยินสถานการณ์ของอลาบาแบบนี้ก็อยากจะให้บรรดาบอร์ดบริหารของหงแดงเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับทางเสือใต้ ยื่นข้อเสนอไปสักสามสิบล้าน แล้วก็ไปดึงตัวอลาบาเข้ามาอยู่กับทีม แล้วถ้าอลาบาได้ปักหลักอยู่ในแนวรับ ตั้งแต่ในเดือนมกราคมสมมุตินะผมบอกเลยครับจะเป็นภาพที่มันชัดเจนมากนะครับว่าเฮ้ย ลิเวอร์พูลได้ตัวคนที่ใช่มาแล้วและเล่นร่วมกับเตียโก้กันตาร่า อดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าตอนสมัยอยู่กับเสือใต้ ด้านซ้ายมีร็อบโบนะครับด้านขวาเป็นใครก็ได้คือมันจะทำให้ ลิเวอร์พูลมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งมากขึ้น ในขณะที่โจโกเมสยังเจ็บยาวในขณะที่เจอร์เกนคล็อปยังเจ็บยาวคือเป็นตัวเลือกที่มันใช่ที่สุดละหรือถ้าไม่ใช่ อาจจะเป็นไดโยอุปเมกาโน่แต่อุปเมกาโน่เนี่ยบอกเลยนะครับว่านาทีนี้บาเยิร์นเขาล็อกเป้าไว้แล้ว ว่าอยากจะได้ตัวอุปเมกาโน่เข้ามาทดแทนการจากไปของอลาบาและ เชโรมบัวเต็ง และยิ่งถ้านักเตะในบุนเดสลีกาเยอรมันรู้ตัวว่าบาเยิร์นจับจ้องพวกเขา ล็อกเป้าเขา บอกเลยนะครับว่าโอกาสน้อยมากที่บาเยิร์นจะพลาด มันเป็นแบบนี้มาโดยตลอดทุกๆปีครับเปรียบเสมือนนักเตะจะได้ก้าวเข้าไปอยู่ในทีมอย่างบาร์ซ่าเรอัลมาดริดเพราะบาเยิร์นคือบาเยิร์นบาเยิร์นคือมหาอำนาจลูกหนังบุนเดสลีกาเยอรมันดังนั้น เมื่อตามข่าวล่าสุดจากคริสเตียนฟอกเป็นหัวหน้าทีมของสปอร์ตบิลซึ่งเวลาที่รายงานในเรื่องของข่าวเยอรมันเนี่ยเชื่อถือได้ครับเพราะเขาเป็นระดับ tier one คริสเตียนฟอกบอกว่าบาเยิร์นล็อกเป้าแล้วหลังจากที่อลาบาและก็ยูโรโบเต็ง จะไม่ต่อสัญญาเพิ่มเติมและก็จะมีการจากลากันไป บาเยิร์นบอกว่าอุปาเมกาโน่นี่แหละคือตัวตายตัวแทนที่ใช่ที่สุดดังนั้น ถ้าลิเวอร์พูลจะไปแข่งหรือจะเป็นทีมไหนจะไปแข่ง อย่างแมนยูจะไปเอาตัวอุปาเมกาโน่บอกเลยว่าโอกาสยาก น่าจะเสร็จฝั่งบาเยิร์น แล้วถ้าแมนยูอยากจะได้กองหลังคนใหม่ถ้าลิเวอร์พูลอยากจะได้กองหลังคนใหม่ผมว่าอลาบาเนี่ยแหละครับคือตัวที่ใช่แล้วแต่คุณต้องลงทุนหน่อยนะถ้าคุณอยากจะเอาเดือนมกราคมสามสิบล้านปอนด์ผมว่าเสือใต้น่าจะรับฟังครับเอาละครับนั่นทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่อยู่รับฟังกันแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งยังไงรบกวนกดติดตามช่องทาง Eka Channel ด้วยครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับสวัสดีครับ